อันนี้คือวิธีรีวิวสินค้านะคะ คืองานที่เราต้องทำส่งทุกวันแม่ฝ้ายจะพามาทำรีวิว เรากดกากบาท เรามาหน้านี้เสร็จเรากดกากบาทออก แล้วเราสมัครเข้ามาฟรี เรากดธรรมดานะคะ ตอนนี้คือเราเป็นตำแหน่งเริ่มที่ธรรมดา เรากดรีวิวค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็กดเริ่มรีวิวเขาก็จะรีวิวสินค้า อันนี้คือการสั่งซื้อให้บริษัทนะคะ เราไม่ได้จ่ายตังค์แต่เราเป็นคนสั่งซื้อ เราก็กดยืนยันค่ะเราก็กดยืนยัน อันนี้ก็คือสำเร็จ แต่เราทำแบบเนี้ย3ครั้งนะคะ เราจะได้ตังค์ส่งงานแล้วเราได้ตังค์เลย ทำงานแค่นี้แหละค่ะ แม่ฝ้ายจะทำให้ดู อันนี้คือครั้งที่2 อันนี้คือการรีวิวสั่งซื้อสินค้าโทรศัพท์นะคะ ยี่ห้อนี้ดังมาก อันนี้ก็คือครั้งที่3 นี่คืองานของเราที่เราจะต้องทำทุกวัน ส่งทุกวันแล้วเราจะได้ตังค์ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งธรรมดาเราจะกดงานได้3ครั้ง เราจะได้ค่ากดงานแค่3ครั้ง เราแคปค่ะ เราแคปไว้ส่งงาน อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกนะคะ แล้วเรามาเอาลิงก์พี่ฝ้ายจะพาไปเอาลิงก์เลย จะได้ง่ายๆ กากบาทออก เรากดที่คำว่าเพื่อน เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลิงก์ของเราเลย ลิงก์นี่ชวนคนนะคะ ชวนคนแล้วได้ตังค์ เรากดแช่ไว้ เรากดคัดลอกนะคะ เรากดคัดลอกโอเค นี่คือเราได้แล้ว เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออก เราก็กดออกนะอันนี้คือเสร็จแล้ว โอเคนะคะแม่ฝ้ายก็จะส่งให้เขาแม่ฝ้ายสมัครให้ลูกทีม โอเคค่ะ